สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact กับ Event ซัมเมอร์หรรษาและเกาะมหัศจรรย์ Phase สอง วันที่ สอง นะครับ วันที่ สอง ตัวของ Challenge จะอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างล่าง ข้างๆ Pudding Isle นะครับ เราก็เรียกเรือไปกันเลย จะเป็นยังไงมาดูกันครับ อ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ตัว Challenge ที่ สอง ก็จะอยู่ตรงนี้นะ Pudding Isle นะครับ เราเริ่มกันเลยดีกว่า ก็คือหลักๆเก็บเหรียญกับเก็บเม็ดให้ครบนะครับ ไปเราเก็บไปเรื่อยๆนะฮะไม่มีเบรกนะฮะ ก็เราก็ต้องเบรกด้วยตัวเองนิดนึง แล้วก็พยายามทำลายศัตรูด้วยนะครับ มันจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นนิดนึงนะโอเคโดดต่อไปโอเค นี่ครับก็จะสำเร็จการท้าทายนะครับ อย่างที่เห็นไม่ได้ยากมากนะครับ เรามาดูของรางวัลกันดีกว่า ฮึบๆตัวของของรางวัลนะครับ ก็จะมีในส่วนของ อ่า Primo Gem นะครับ แล้วก็เงินอันที่สองก็ อุ๊ย อ่า แล้วก็ตัวของสมุดโลกกับเงิน แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นสมุด เอ็กซ์ พี กับเงินนะครับ ก็ทำให้ครบได้ง่ายๆนะครับ ฮึบๆ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ด้วยนะ ในเพจ Facebook จะมีการไลฟ์เกมกันเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยนั่งชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ
騎士団のみんなは
สวัสดีครับ
真面目にやっているのだろうか。